สวัสดีครับมาพบกับเราอีกครั้งครับสำหรับวิจารณ์แหลกครับคลิปนี้ครับก็เป็นคลิปเล่าเรื่องหาญท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักรแล้วในตอนนี้ฟ่านเสียนได้พุ่งไปรับร่างของจางกงจูเอาไว้แล้วจากนั้นก็จี้นิ้วแล้วก็ใช้พลังลมปราณอันกล้าแข็งปิดสกัดเส้นลมปราณสำคัญรอบปากแผลของนางแต่ฟ่านเสียนก็ยังพบว่าแววสีดำจางๆได้ปกคลุมใบหน้าอันงดงามของนางเนี่ยอย่างช้าๆเนื่องเพราะมีดสั้นเล่มนี้ได้ปักอยู่บนท้องน้อยของจางกงจูเนี่ยมาระยะหนึ่งแล้วถูกแขนเสื้อกว้างใหญ่ของนางเนี่ยปกปิดเอาไว้ฟ่านเสียนก็เลยไม่พบเห็นความผิดปกตินี้แต่สิ่งที่สร้างความตื่นตระหนกแก่ฟ่านเสียนยิ่งกว่าเนี่ยนั่นก็คือจางกงจูได้ปักมีดสั้นใส่ท้องน้อยของตัวเองอีกทั้งยังพูดคุยกับฟ่านเสียนในตามปกติโดยที่ไม่แสดงความเจ็บปวดออกมาเนี่ยเลยแม้แต่น้อยแล้วจางกงจูก็ได้ตบตาฟ่านเสียนเนี่ยเป็นผลสำเร็จดังนั้นในช่วงเวลานี้พิษเนี่ยได้แล่นไปตามเส้นเลือดแล้วพิษก็กระจายทั่วร่างแล่นเข้าสู่หัวใจแล้วก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของนางและต่อยตอนนี้เฟยเจียอยู่ในมหานครยังไงก็ช่วยชีวิตของนางไม่ได้ส่วนฟ่านเสียนในตอนนี้ได้ก้มศีรษะลงแล้วก็มองดูมีดสั้นที่ปักอยู่บนท้องน้อยของนางแล้วจากนั้นก็สังเกตดูที่ด้ามมีดสั้นในตอนนี้ฟ่านเสียนได้บังเกิดความเย็นเชียบจับใจขึ้นมาเพราะว่ามีดสั้นเล่มนี้คุ้นตาฟ่านเสียนอยู่บ้างตอนนี้ฟ่านเสียนนั้นได้ใช้มือข้างหนึ่งประคองหัวไหล่ของจางกงจูเอาไว้แล้วต่อจากนั้นก็ใช้ฝ่ามือทาบไปที่ท้องน้อยของจางกงจูเพื่อถ่ายทอดพลังฟ้าเอกะให้นางโดยที่ฟ่านเสียนไม่นึกเสียดายเลยแม้แต่น้อยชั่วครู่ให้หลังจางกงจูได้ใช้สายตาตัดพ้อก็มองดูฟ่านเสียนแวบหนึ่งจากนั้นก็ได้กล่าวออกมาว่าต้องการรับรู้รสชาติของความเจ็บปวดและความตายเจ้าอย่าต้องรบกวนเราคำพูดนี้ของจางกงจูแม้ว่าจะเสียสติไปบ้างแต่ฟ่านเสียนก็ไม่ได้มีกระจิตกระใจปะทะคารมกับนางแต่อย่างใดตอนนี้ฟ่านเสียนเนี่ยตั้งใจถ่ายพลังเข้าไปแล้วจากนั้นก็บีบบังคับให้พิษร้ายเนี่ยมารวมตัวที่จุดหนึ่งของร่างกายจางกงจูแล้วในตอนนี้แววสีดำบนใบหน้าของจางกงจูเนี่ยก็ยิ่งหนาขึ้นจากนั้นพิษนี้ก็ได้มารวมตัวที่ขมับของนางแล้วจากนั้นฟ่านเสียนก็ได้ฟาดฝ่ามือใส่หน้าอกของจางกงจูให้จางกงจูเนี่ยอ้าปากขึ้นต่อจากนั้นฟ่านเสียนเนี่ยก็ล้วงยาใส่ปากนางไปตัวของฟ่านเสียนนั้นคุ้นกับพิษร้ายบนมีดสีดำเนี่ยเป็นอย่างดีเพราะว่านี่เป็นตัวยาที่ฟ่านเสียนเนี่ยผสมขึ้นมาเองดังนั้นยาที่ฟ่านเสียนกรอกปากจางกงจูไปนั้นเนี่ยได้ออกฤทธิ์อย่างรวดเร็วเพียงแต่ว่าจางกงจูเนี่ยได้ปกปิดเป็นเวลานานพิษนี้จึงแล่นเข้าสู่หัวใจแล้วก็ไม่สามารถรีดออกมาได้บนหน้าผากของฟ่านเสียนก็ปรากฏว่ามีเหงื่อไหลซึมออกมาแล้วในตอนนี้ฟ่านเสียนเนี่ยก็นึกถึงภาพยนตร์ที่เคยชมในชาติปางก่อนโดยเฉพาะฉากที่สร้างความเย็นเฉียบแก่ผู้คนจับใจแล้วจากนั้นฟ่านเสียนก็ยื่นมือซ้ายจับไปที่หัวไหล่ของจางกงจูก็เค้นถามไปว่าหวานเอ๋ยอยู่ที่ใดต้าเป่าเล่าและเมื่อฟ่านเสียนนึกถึงภาพยนตร์ที่เคยชมเมื่อชาติปางก่อนแล้วเรื่องราวเหล่านั้นตัวเอกของเรื่องมักจะได้รับชัยชนะในตอนท้ายแต่แล้วก็จะพบเห็นด้วยความเจ็บปวดใจว่าศัตรูเมื่อตายแล้วก็จะไม่ยอมบอกต่อตัวเอกว่าญาติมิตรของตัวเอกที่ถูกจับตัวนั้นถูกนำไปซุกซ่อนอยู่ที่ใดหรือว่าที่แท้ตายแล้วหรือไม่แล้วจากนั้นก็ปล่อยให้ตัวเอกเนี่ยทุกข์ทรมานไปชั่วชีวิตแล้วภาพการพลัดพรากบนแผ่นฟิล์มก็สร้างความหวาดกลัวแก่ฟ่านเสียนเนี่ยเป็นอย่างมากในตอนนี้จางกงจูได้ใช้สายตาที่เย้ยหยันมองดูฟ่านเสียน ต่อจากนั้นหัวคิ้วเนี่ยก็ขมวดมุ่นแล้วในตอนนี้พิษที่อยู่บนมีดสั้นเนี่ยก็กระจายไปทั่วร่างของจางกงจู่แล้วและความเจ็บปวดที่รุนแรงนี้ก็แล่นใส่เส้นประสาทของจางกงจู่แล้วจางกงจู่ได้ก้มมองดูมีดสั้นที่ปักอยู่บนหน้าท้องของตนเองแล้วก็กล่าวเบาๆว่าอย่าได้เอาแต่ใช้ความฉลาดเล็กๆใช้เล่ห์เหลี่ยมเพทุบายเด็กคนที่ไม่รักดีจึงใช้ออกมาและเมื่อได้ยินคำพูดของจางกงจู่ฟ่านเสียนได้รู้สึกว่าร่างกายของเขาเนี่ยเย็นเฉียบขึ้นมาแล้วก็ไม่ทราบว่าคำพูดของจางกงจู่เนี่ยหมายถึงอะไรแล้วมีดสั้นเล่มนี้ทำไมถึงคุ้นตาถึงเพียงนี้และที่ฟ่านเสียนในคุ้นตานั่นก็เป็นเพราะว่าฟ่านเสียนเนี่ยเป็นคนสร้างมีดสั้นขึ้นมาเองแล้วมีดสั้นเล่มนี้มีลักษณะเช่นเดียวกับที่เฟยเจี้ยเนี่ยเคยมอบให้ฟ่านเสียนแล้วพิษที่ฉาบบนมีดเนี่ยก็เป็นชนิดเดียวกันแล้วทั่วทั้งแผ่นดินเนี่ยก็มีมีดสั้นแบบนี้เพียงแค่3เล่มเท่านั้นเล่มแรกซ่อนอยู่ในรองเท้าของฟ่านเสียนเล่มที่2ซ่อนอยู่ในรองเท้าขององค์ชาย3ส่วนเล่มสุดท้ายก็ซ่อนอยู่ในรองเท้าของต้าเป่าแล้วในบรรดาผู้คนที่ฟ่านเสียนห่วงใยเนี่ยนั่นก็คือองค์ชาย3ที่อายุเยาว์กับต้าเป่าที่เป็นเด็กปัญญาอ่อนและก็ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ดังนั้นฟ่านเสียนเนี่ยจึงมอบมีดสั้นทั้งสองเล่มให้กับบุคคลทั้งสองจากนั้นเราจะถึงนาทีสุดท้ายจึงค่อยใช้มีดสั้นแทงใส่ศัตรูเนี่ยอย่างคาดไม่ถึงตอนอยู่ในวังองค์ชาย3ได้ใช้มีดสั้นสีดำเล่มนี้รักษาชีวิตตัวเองเอาไว้ส่วนมีดสั้นสีดำของต้าเป่าเนี่ยกลับมาอยู่ในมือของจางกงจูแล้วก็ปักอยู่ที่หน้าท้องของจางกงจูและในตอนนี้จางกงจูเนี่ยก็ได้กล่าวว่าเจ้าเข้าใจว่าเราจะใช้ต้าเป่าเป็นเครื่องข่มขู่เจ้าขณะที่ต้าเป่าอยู่ข้างกายเราเจ้าจะส่งสัญญาณให้มันชักมีดสั้นจ้วงแทงใส่เรามีดหนึ่งจากนั้นจางกงจูได้ไอเป็นเลือดออกมาแล้วก็กล่าวว่าแน่นอนไม่ว่าผู้ใดก็ไม่ค้นตัวของคนปัญญาอ่อนที่อ้วนกลมเช่นนั้นและไม่ว่าผู้ใดก็ไม่ระวังป้องกันมันในตอนนี้สายตาของจางกงจูเนี่ยเริ่มแตกซ่านจากนั้นเนี่ยก็กล่าวช้าๆว่าหลายปีมานี้เจ้าอยู่ร่วมกับต้าเป่าเพื่อรอคอยช่วงเวลานี้หรือเจ้าบอกต่อมันว่าหลินกงถูกเราฆ่าตายดังนั้นมันจึงแค้นคนที่ชื่อหลี่วินลุ่ยเนี่ยจับใจทั่วทั้งแผ่นดินก็ไม่มีผู้ใดกล้าเรียกชื่อเราต่อหน้าคนปัญญาอ่อนนั้นนอกจากเจ้านางมองดูฟ่านเสียนราวกับมองดูคนปัญญาอ่อนผู้หนึ่งแล้วจากนั้นก็ได้กล่าวว่าใช้เล่ห์เหลี่ยมเพทุบายเกินไปคิดอ่านซับซ้อนเกินไปไม่มีลักษณะอันยิ่งใหญ่เลยแม้แต่น้อยและในตอนนี้ฟ่านเสียนเนี่ยก็เย็นเฉียบไปทั่วร่างแล้วฟ่านเสียนเนี่ยก็คิดไม่ถึงว่าหมากตาสุดท้ายของตัวเองเนี่ยถูกเปิดเผยแล้วแล้วก็ถูกฝ่ายตรงข้ามมองเป็นเรื่องที่น่าขบขันเนี่ยถึงเพียงนี้แล้วแผนนี้ก็กลับถูกเปิดโปงออกมาอย่างง่ายๆแล้วจากนั้นฟ่านเสียนเนี่ยก็ได้สูดลมหายใจเข้าไปลึกๆเพื่อข่มความหวาดกลัวภายในจิตใจแล้วจากนั้นฟ่านเสียนก็อ้อนวอนต่อจางกงจู่ว่าบอกต่อข้าพวกเขาอยู่ที่ไหนส่วนในตอนนี้จางกงจู่เนี่ยไม่ได้มองดูฟ่านเสียนร่างกายของนางเนี่ยก็เฉียบเย็นทีละน้อยจากนั้นนางได้ห่อไหล่ลงแล้วก็กล่าวว่าเราใกล้ตายแล้วยายต้องทิ้งหวันเอ๋ยอยู่ในโลกคนเดียวแล้วก็ปล่อยให้บุรุษข่มเหงรังแกส่วนฟ่านเสียนเมื่อได้ยินดังนั้นเนี่ยก็กล่าวว่านางเป็นภรรยาข้าข้าต้องการจะปกป้องนางแต่สายตาของจางกงจู่ในตอนนี้ก็มองไปยังอีกจุดหนึ่งแล้วจากนั้นก็กล่าวด้วยน้ำเสียงสั่นสะท้านว่าเราความจริงคิดฆ่าอนุภรรยาเจ้าสุดท้ายฆ่าไม่สำเร็จแต่วันข้างหน้าเจ้ายังมีสตรีอีกมากมายเรายายต้องปล่อยให้หวานเอ๋อเนี่ยคับแค้นใจจางกงจู่เหลียวหน้ามามองฟ่านเสียนจากนั้นเนี่ยจ้องมองตาฟ่านเสียนแล้วก็กล่าวว่า วางใจเถอะเราจะไม่ใช้ชีวิตนางบีบบังคับเจ้าเป็นผู้บำเพ็ญเพียรในตอนนี้ฟ่านเสียนเนี่ยก็ได้ฉุกใจคิดแล้วจากนั้นก็เหม่อมองดูใบหน้าของจางกงจูแล้วในยามนี้พิษเนี่ยได้มารวมอยู่ที่ขมับทั้งสองข้างของนางแล้วแล้วก็เป็นเหตุให้เส้นเลือดแถบนั้นเนี่ยกลายเป็นสีเขียวซึ่งดูไปแล้วก็คล้ายกับดอกไม้ที่จรผมแล้วนี่ก็เป็นความงามที่ลี้ลับประการหนึ่งจางกงจูได้มองดูฟ่านเสียนอย่างเย้ยหยันแล้วจากนั้นก็ยกมือขวาขึ้นอย่างช้าๆแล้วก็ฉุดดึงฟ่านเสียนเข้ามาจางกงจูได้ซบบนบ่าของฟ่านเสียนอย่างอ่อนแรงแล้วจากนั้นก็ใช้ใบหน้าเนี่ยแนบไปที่ใบหน้าของฟ่านเสียนแล้วก็กระซิบข้างหูของฟ่านเสียนว่านายผู้เฒ่าตระกูลฉินไฉนทรยศถามเฉินพิงพิงเถอะเราเพียงได้แค่คาดเดาเมื่อฟ่านเสียนได้รับฟังเสียงอันแผ่วเบาของจางกงจูฟ่านเสียนก็ยิ่งเคร่งเครียดแล้วก็สั่นสะท้านเนี่ยยิ่งกว่าเดิมส่วนจางกงจูก็ได้หัวเราะเบาๆที่ข้างหูของฟ่านเสียนจากนั้นเนี่ยก็กล่าวว่าเราแม้ตายแล้วก็สามารถรักษาศัตรูที่กล้าแข็งให้กับฝ่าบาทคาดว่าลัชชิ่งที่ไม่มีเราก็ยังมีความสนุกสนานและก็น่าสนใจส่วนฟ่านเสียนในตอนนี้ก็รู้สึกคอแห้งขึ้นมาแล้วก็ไม่อาจกล่าววาจาอะไรออกมาได้ฟ่านเสียนได้ก้มศีรษะอย่างท้อแท้และก็นิ่งเงียบไปส่วนจางกงจูก็ได้กล่าวอีกว่านี่เป็นสวนอุทยานมารดาเจ้าเราความจริงคิดจุดไฟเผาแต่หลังจากนึกดูเรายังคงรักษาให้กับเจ้าสถานที่นี้งดงามยิ่งและประการสำคัญคือเราคิดว่าเจ้าต้องการสถานที่นี้เพื่อนึกถึงเรื่องบางประการสุดท้ายนางได้มองดูเขยขวัญของตนเองแล้วก็กล่าวเป็นเชิงเย้ยหยันว่าเจ้าไม่ได้สร้างความผิดหวังแก่เราแม้กระทั่งตัวโง่งมเช่นต้าเป่ายังรู้จักหลอกใช้และในโลกนี้มีคนที่จอมปลอมและยังอายเนี่ยเพียง2คนหนึ่งคือฝ่าบาทหนึ่งคือเจ้าดังนั้นเราเล็งเห็นผลในตัวเจ้าส่วนฟ่านเสียนในตอนนี้ก็ร่างกายแข็งทื่อแล้วก็ไม่ได้สนใจคำพูดในช่วงท้ายของจางกงจูแต่ต่อจากนั้นที่ด้านหลังของฟ่านเสียนก็เกิดซุ้มเสียงผิดปกติดังขึ้นส่วนฟ่านเสียนก็ใจสั่นสะท้านขึ้นแล้วจากนั้นก็หันหลังไปดูแล้วฟ่านเสียนเนี่ยก็พบว่าต้นไม้ดอกไม้ที่ข้างพินเนี่ยได้เลื่อนออกแล้วก็เผยให้เห็นหลุมเล็กๆที่เบื้องล่างเนี่ยหลุมหนึ่งแล้วภายในหลุมเนี่ยก็พบหลินวันเอ๋อกับต้าเป่าอยู่ข้างในนั้นแล้วทั้งสองเนี่ยก็ถูกมัดไว้อย่างหนาแน่นที่ปากก็ถูกเศษผ้าเนี่ยอุดเอาไว้แล้วก็ไม่อาจส่งเสียงออกมาได้ส่วนหลินวันเอ๋อในตอนนี้ก็ตาแดงก่ำแล้วจากนั้นก็ใช้สายตาที่ห่วงใยเนี่ยมองดูฟ่านเสียนแล้วก็แสดงความกระวนกระวายรุ่มร้อนออกมาแล้วเมื่อหลินวันเอ๋อได้พบกับฟ่านเสียนซึ่งไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรหลินวันเอ๋อก็ได้หลั่งน้ำตาออกมาส่วนต้าเป่านั้นความจริงเนี่ยมีแววตาเลื่อนลอยอยู่บ้างแต่เมื่อได้เห็นฟ่านเสียนชัดๆต้าเป่าก็ยิ้มออกมาอย่างโง่งมต่อจากนั้นหลินวันเอ๋อพบเห็นมารดาของนางอยู่ในอ้อมอกของฟ่านเสียนอีกทั้งนางยังพบเห็นความผิดปกติของมารดาตนเองดังนั้นดวงตาของหลินวันเอ๋อจึงทอแววตื่นตระหนกขึ้นมาส่วนฟ่านเสียนก็ได้ผลักสายจางกงจู่ออกจากอ้อมอกแล้วก็โถมไปถึงข้างต้นไม้แล้วก็ดึงหลินวันเอ๋อกับต้าเป่าขึ้นมาหลินวันเอ๋อได้รอดตายอย่างหวุดหวิดนางไม่ทันได้ล้วงเศษผ้าออกจากปากพุ่งผ่านข้างกายของฟ่านเสียนแล้วก็โถมถึงเบื้องหน้าของจางกงจู่จากนั้นก็คุกเข่าลงที่ข้างกายของจางกงจู่แล้วก็ส่งเสียงร่ำไห้ออกมาส่วนฟ่านเสียนในตอนนี้ก็ได้ถอนหายใจแล้วก็คิดหวนกลับไปเพราะว่าชายเสื้อเนี่ยถูกคนผู้หนึ่งดึงเอาไว้แต่พอเหลียวหน้าไปดูพบว่าต้าเป่าเนี่ยฉุดดึงตัวเองเอาไว้ด้วยความยินดีปรีดาแล้วก็คล้ายกับจะไม่ปล่อยมืออีกแต่ตอนนี้ฟ่านเสียนเนี่ยก็มาเกิดความรู้สึกเสียใจ แล้วจากนั้นก็กลายเป็นความเศร้าหดหู่เนี่ยอย่างเจือจาง ส่วนจางกงจู่พอถูกฟ่านเสียนเนี่ยผลักล้มลงกับพื้น พิษร้ายก็แล่นเข้าสู่หัวใจทันที ส่วนเชื้อพิษที่มุมหน้าผากก็เป็นริ้วรอยสองรอย แล้วเมื่อตัดกับผิวขาวที่นวลเนียนของนาง คล้ายกับเครื่องเคลือบเนี่ยที่แตกลายงา ส่วนลินวันเอ๋อได้ใช้มือข้างหนึ่งเนี่ยกุมมือของจางกงจู่เอาไว้ ส่วนอีกมือหนึ่งก็ล้วงเศษผ้าในปากออกมา จากนั้นเนี่ยก็ร้องไห้ออกมา ถึงแม้ว่าจางกงจู่กับลินวันเอ๋อจะไม่ค่อยมีความรู้สึกผูกพันกันเท่าใดนัก แต่อย่างไรทั้งคู่เนี่ยก็มีความเกี่ยวพันกันทางสายเลือด และเมื่อถึงวินาทีสุดท้าย จางกงจู่ก็ไม่ได้ใช้ชีวิตของลินวันเอ๋อข่มขู่ฟ่านเสียนส่วนลินวันเอ๋อก็มองดูมารดาที่เหลือลมหายใจที่รวยริน แล้วสิ่งนี้ก็สร้างความหดหู่แก่ลินวันเอ๋อเนี่ยเป็นอย่างมาก แล้วลินวันเอ๋อก็ไม่อาจข่มความเศร้าโศกเสียใจได้ ส่วนมือขวาของจางกงจู่ในตอนนี้ก็ได้เย็นเฉียบลง จางกงจู่ก็ยังกุมมือของลินวันเอ๋อเอาไว้ สุดท้ายนางก็ได้ยกมือมาลูบจอนผม คล้ายกับก่อนที่จะไปจากโลกนี้แล้ว ก็ยังคิดรักษาภาพลักษณ์อันงดงามไว้ ส่วนปลายนิ้วของนางก็ลูบไล้ผ่านลายดอกสีครามนั้น แล้วก็ขับเน้นรอยยิ้มมันเย้ยหยันที่มุมปาก แล้วก็ไม่ทราบว่ารอยยิ้มนี้รอยยิ้มที่ยิ้มเยาะผู้ใด อาจบางทีอาจเป็นการยิ้มเยาะฟ่านเสียนที่โอบล้างตัวนางเอาไว้ แต่พอฟ่านเสียนเห็นลินวันเอ๋อก็ผลักไสตัวนางให้ล้มลงไปบนพื้นหญ้าอย่างไร้ไมตรีหรืออาจบางทีนางอาจนึกถึงค่ำคืนฝนตกฟ้าร้องในวัง หลานชายที่ขาดเขามากน้ำใจ หรืออาจบางทีนางอาจนึกถึงเรื่องราวในวัยจากนั้นนางได้ยิ้มอย่างดูแคลนแล้วก็กล่าววาจาสามคำสุดท้ายออกมาว่าบุรุษเอ๋ยส่วนฟ่านเสียนได้มองดูเงาร่างที่เฉียบเย็นของจางกงจู่และจากนั้นหัวใจของฟ่านเสียนเนี่ยก็พลอยเฉียบเย็นขึ้นมาทีละน้อย แล้วฟ่านเสียนเนี่ยก็ได้ทราบว่าศัตรูที่จนบัดนี้เนี่ยกล้าแข็งที่สุดชั่วร้ายที่สุดได้ยุติชีวิตของนางแล้ว และนับตั้งแต่เหตุการณ์บนเขาต้าตงซานจนถึงการก่อกบฏในมหานคร สุดท้ายเป็นมีดสั้นในนิเวศสันติสุขเล่มนี้จางกงจู่ก็ถือว่าตายด้วยน้ำมือของฟ่านเสียน แล้วส่วนหัวใจของนางเนี่ยก็ตายได้ตั้งแต่แรกแล้ว และนี่ก็เป็นสตรีที่แปลกพิสดารก็เป็นสตรีที่เข้มแข็งเป็นอย่างยิ่งแต่ว่าฟ่านเสียนไม่ได้มีปืนไรเฟิลซุ่มยิงกระบอกนั้นคงตายด้วยน้ำมือเอียนเซียวอี้เนี่ยตั้งแต่ตอนแรกแล้ว แล้วอย่างนั้นสถานการณ์ในมหานครก็จะตกอยู่ในความควบคุมของจางกงจู่ว่าจะอย่างไรนางก็ถือเป็นสตรีนางหนึ่งแล้วก็ไม่ใช่คนที่กล้าแข็งที่สุดในโลกเมื่อเปรียบเทียบกับฮ่องเต้ซึ่งไม่ทราบว่ามีชีวิตรอดลงจากภูเขาต้าตงซานได้อย่างไรจางกงจู่นั้นก็มีจุดอ่อนประการหนึ่งหรืออาจจะบอกว่านางมีจุดชีวิตมากกว่าฮ่องเต้ในประการหนึ่งนั่นก็คือความรักนั่นเองบางทีความรักนี้ก็เหลวไหลไปบ้างระบิดกระบวนไปบ้างแต่ยังไงก็ยังคงเป็นความรักถามไถ่ทั่วโลกล่าอันว่ารักเป็นฉันใดจึงมอบให้กันและกันด้วยชีวิตขณะที่หยวนเฮาเหวินรจนาลำนำนี้คงนึกไม่ถึงว่าในโลกนี้มีบุคคลจำนวนมากปฏิบัติตามคำนี้และในจำนวนนี้ยังมีธิดาที่งมงายในรักแล้วจางกงจู่เนี่ยก็นับเป็นผู้คนที่งมงายในผู้หนึ่งแต่ว่านางนั้นล้มเหลวจริงหรือในสายตาของฟ่านเสียนเนี่ยก็ไม่ได้คิดเช่นนั้นนั่นก็เป็นเพราะว่าในชีวิตของนางเรื่องที่นางคิดกระทำเนี่ยก็ได้กระทำแล้วแล้วก็ยังมีคำพูดสุดท้ายของนางซึ่งกล่าวที่ข้างหูของฟ่านเสียนแม้จะไม่ได้บ่งบอกตรงๆแต่ก็เพาะปลูกเป็นดอกไม้พิษช่อหนึ่งซึ่งอยู่ในใจของฟ่านเสียนลินวันเอ๋อในตอนนี้ได้ฟุบลงที่ข้างกายของจางกงจู่จากนั้นก็สะอึกร่ำไห้ไม่หยุดบนต้าเป่าที่ยืนอยู่ด้านหลังของฟ่านเสียนก็ฉุดชายเสื้อของฟ่านเสียนเอาไว้และเมื่อมองดูภาพเหตุการณ์นี้อย่างงุนงงต้าเป่าเนี่ยก็ได้คุ้นคิดว่าท่านแม่หลับไหลไป ทำไมน้องสาวเนี่ยจึงร่ำไห้ในตอนนี้เขาบนใบหน้าของจางกงจู่เนี่ยยังคงงดงามแล้วก็คล้ายกับเจ้าหญิงนิทราองค์หนึ่งซึ่งกำลังรอการจุมพิตจากเจ้าชายให้ตื่นขึ้นมาฟ่านเสียนเมื่อมองดูภาพเหตุการณ์นี้ในใจก็เกิดความเลื่อนลอยขึ้นมาในตอนนี้มหานครเนี่ยได้โกลาหลวุ่นวายขึ้นถึงแม้ว่าทัพติ้งโจกับทหารรักษาพระองค์ได้ล่าสังหารทัพตระกูลฉินแล้วก็ขับไล่ออกจากมหานครจากนั้นก็ควบคุมประตูเมืองทุกบานเนี่ยเป็นผลสำเร็จแต่ว่าสถานการณ์ในมหานครกลับเกิดความวุ่นวายในยิ่งกว่าเดิมตอนแรกที่ทั้งสองทัพเนี่ยประจันหน้ากันชาวเมืองทั้งหลายเนี่ยต่างซ่อนตัวอยู่ในบ้านของตัวเองก็ไม่กล้าส่งเสียงผิดปกติอันใดและในตอนนี้สถานการณ์เกิดความชัดเจนชาวบ้านล้านถิ่นที่อกสั่นขวัญแขวนก็พลันปลุกขวัญตัวเองขึ้นมาและจากนั้นก็คือออกนอกประตูเมืองซึ่งชาวเมืองทั้งหลายส่วนใหญ่จะมีเครือญาติที่ยากไร้อยู่นอกเมืองและในห้องที่คับขันอันตรายชาวเมืองเหล่านั้นก็ต่างนึกหาวิธีลี้ภัยไม่เช่นนั้นผู้ใดจะทราบว่าเหล่าไพร่พลที่เข่นฆ่าจนย่ามใจหลังจากพิสูจน์ผลแพ้ชนะแล้วทำการฆ่าล้างเมืองต่อหรือไม่แล้วความวิตกของชาวเมืองเหล่านี้ก็ไม่ใช่ไร้เหตุผลอย่างน้อยในมหานครตอนนี้ขณะที่ไพร่พลเนี่ยเตลิดหนีตลอดจนกำลังพลที่ไม่รักษาวินัยก็กำลังไล่ล่าฆ่าฟันแล้วจากนั้นก็เริ่มถือโอกาสเนี่ยปล้นสะดมชิงทรัพย์แล้วตามท้องถนนตอกซอยเนี่ยก็เกิดความวุ่นวายแล้วก็แว่วเสียงกรีดร้องสตรีเนี่ยดังขึ้นแล้วบางครั้งก็เกิดเป็นเปลวไฟเนี่ยโพยพุ่งขึ้นมาทัพชิ่งความจริงแล้วมีวินัยที่เคร่งครัดวันนี้ที่เกิดความวุ่นวายเช่นนี้นั่นก็เป็นเพราะว่าผลพวงอันเนื่องมาจากการทำสงครามและอีกประการหนึ่งเนี่ยนั่นก็คือการศึกครั้งนี้เป็นการศึกภายในทัพติ้งโจวทัพตระกูลฉินตลอดจนกองกำลังรักษาการมหานครในใจแม้จะมากน้อยเพียงใดก็บังเกิดความคิดทำลายล้างที่ไม่สามารถอธิบายได้แล้วด้านมืดที่อยู่ก้นบึ้งของหัวใจผู้คนเนี่ยก็เริ่มพวยพุ่งขึ้นมากงเตียนไม่ได้นำทัพออกจากนอกเมืองไล่ตามศัตรูไปส่วนภารกิจอันดับแรกของกงเตียนคือจัดระเบียบในมหานครแต่ว่ามหานครนั้นใหญ่โตเกินไปแล้วในเวลาอันสั้นไม่สามารถควบคุมได้ทั้งหมดส่วนชาวเมืองทั้งหลายก็ไม่อาจรอจนกงเตียนดำเนินการจัดระเบียบได้เนื่องเพราะชาวเมืองเนี่ยรู้ซึ้งถึงอันตรายที่สืบเนื่องจากไพร่ราบทหารเลวหลังการศึกใหญ่นั้นมีความอันตรายเนี่ยเป็นอย่างยิ่งดังนั้นชาวเมืองเนี่ยจึงเสี่ยงตายไปยังประตูเมืองบานที่กงเตียนได้รักษาการอยู่จนชุลมุนวุ่นวายเนี่ยเป็นการใหญ่ส่วนฟ่านเสียนก็ได้รับความช่วยเหลือจากทัพติ้งโจวเนี่ยขบวนหนึ่งแล้วจากนั้นก็ประสานกับหน่วยงานของสำนักตรวจสอบแล้วก็อาศัยประตูเมืองอีกบานหนึ่งเนี่ยกลับเข้าสู่มหานครแล้วก็กลับมาที่ตึกตระกูลฟ่านเสียนไม่รีบเข้าวังแล้วก็ไม่รีบไปหาเย่ฉงหากแต่ฟ่านเสียนรีบกลับมายังตึกตระกูลฟ่านอีกทั้งไม่ได้ปลอบขวัญของหลินวันเอ๋อฟ่านเสียนเนี่ยเพียงสอบถามถึงสภาพของบิดากับจิ้งอ๋องจากนั้นก็ได้ฉุดลากถึงจือจิงเนี่ยมายังด้านข้างแล้วก็สั่งอยู่เบาๆเนี่ยหลายคำนับตั้งแต่ตึกตระกูลฟ่านเนี่ยถูกล้อมไว้ถึงจือจิงก็รวบรวมกระบองแล้วก็ไม้พองจัดบ่าวไพ่เฝ้าดูแลเพื่อรับมือกับคำสั่งเรียกตัวและการรบกวนครั้งแล้วครั้งเล่าแต่ก็ดีที่ฟ่านเจี้ยนไม่ได้อยู่ในตึกตระกูลฟ่านจึงไม่ถูกโจมตีอย่างรุนแรงส่วนไพ่ลาบทหารเลวที่มาก่อกวนก็ไม่ใช่คู่มือของบ่าวไพ่ตระกูลฟ่านเพราะที่ผ่านมา ฟ่านเจี้ยนมีความสามารถในการฝึกไพร่พลอยู่แล้ว ส่วนเถิงจือจิงไม่ได้รับคำสั่งจากนายน้อย ก็มีสีหน้าเคร่งขรึมขึ้น จากนั้นก็ผงกศีรษะรับอย่างหนักแน่น ทั้งไม่ถามไถ่เหตุผล และไม่กล้านำบ่าวไพร่ของตึกตระกูลฟ่านออกไปมาก แล้วหลังจากนั้นเถิงจือจิงก็ขับรถม้าไปทางเนิน 28 ลี้ แล้วเราก็ต้องไปติดตามกันต่อไปครับว่าเหตุการณ์เนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปสำหรับคลิปนี้ครับถ้าชอบครับก็เป็นกำลังใจกับเราง่ายๆครับโดยการดูแบบไม่กดข้ามโฆษณาครับในตอนนี้ครับเรายังมีอีกช่องหนึ่งนั่นคือช่องเล่าหนังแหลกนั่นเองก็เป็นการเล่าเรื่องหนังไทยหนังจีนหนังฝรั่งถ้ายังไงเนี่ยก็อย่าลืมไปกดติดตามกันครับแต่ถ้าใครครับที่อยากสนับสนุนเราโดยตรงครับก็สามารถร่วมโดเนทให้กับเราทาง description ด้านล่างได้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ